สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราอยู่ครัวกับโอก้าจัง วันนี้เราจะมาทำคาเลคาเลเนื้อนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณพิงตอนนี้คุณพิงก็เอ่อเอาใส่หม้อแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ ค่ะทุกๆคนเราก็เอาน้ำมัน olive นะคะ olive oil olive oil หรือเปล่า ใช่ค่ะ นี่นะคะใส่ไป ลงไปแล้วก็เราก็มาผัดกับอ่าแครอทกับอ่ามัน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 เขาเรียกจากาอิโมะแล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อเนื้อวัวค่ะ เนื้อวัว เราจะทำคาเลกันนะคะ ประเทศไทยก็เอิ้นเอ่อแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเพิ่นว่านะคะเนาะแต่นี่แกงกะหรี่แสงก็ไม่ดีค่ะ ไม่รู้จะยืนท่าไหนจะได้มีแสงนะคะ
に、に、に、玉ねぎ入れていいよ。
อ่าทำไมทำเนเนหยีก็จะใส่นะคะ นี่คือหอมหัวใหญ่ค่ะ เทลงไปพี่น้อง เทลงไปคนให้มันเข้ากันค่ะ คนกันเข้าไป วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ง่ายมาก คือเตรียมเครื่องไว้ก็ฟาดฟาดลงเลยค่ะ แล้วก็จะมีแอปเปิลด้วยนะคะ ใส่แอปเปิลด้วย ให้ได้รสชาติ โอกาซัง なんでリンゴ入れますですか味はいいですか
まろやかな味になるよね。
อ๋อ จะมีรสชาติดีนะคะ ใส่อ่าแอปเปิลด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะคนให้ได้ที่ โอ้ย เยอะมากนะคะ หม้อเบ้อเร่อเลยค่ะ หม้อใหญ่มากเลยนะคะ คาเลประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะอร่อยคือพรุ่งนี้นะคะ ก็คงจะบ้านเราที่ถ้าจะอร่อยก็คือจับฉ่ายก็คือทำวันนี้พรุ่งนี้จะอร่อยประมาณนั้นค่ะ คนอยู่ด้วยค่ะเด้อ คนอยู่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ คือเมื่อตะกี้มืดค่ะ ไฟมืด คุณพิงก็ได้ใส่ของลงไปแล้วเหมือนที่บอกนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศแปลกๆค่ะ ทุกๆคน อ่า วันนี้ สิบแปด องศาค่ะ ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ฝนปรอยๆนะคะ เมื่อวานแดดค่ะ คุณพิงก็ยืนคนอยู่ในครัวกับโอกาซัง โอกาซังกำลังจะทำอ่ะอ่ ลืมอีกแล้วแอปเปิลแอปเปิลลิงโงลิงโง <laughs> มาดูกันนะคะ ง่ายมากสบายมากทำกินกันสบายมากนะคะขอให้ของพร้อมอุปกรณ์พร้อมพอจบ มาเบิ่งกันต่อค่ะ ค่ะก็ค้นกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็กำลังจะ อ่านี่คาเล่ที่เราจะใส่
まあ、カレーは、カレー粉入れてからでいい。
คาเล่นี่ค่ะเราจะใส่สองสอง
まだ柔らか
สองกล่องนะคะทุกๆคน
や柔らかくなってから。
อืมเพื่อความเข้มข้นและอร่อยจะแซ่บที่สุดก็ต้องมีอ่าลิงโงลิงโงลิงโงนี่คนอยู่ค่ะทุกๆคนคนอยู่คนกันเข้าไปคนกันเข้าไป <laughs> ค่ะทุกๆคนเราก็จะมาใส่ซุปประอ่าประมาณนี้เอ่อหนึ่งพันหรือเท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวดิฉันดูนะคะเทลงไปนะคะใส่น้ำซุปค่ะ
はい、そっちのまたみんな入れて
โมยไกแล้วก็น้ำซุปน้ำซุปนะคะน้ำซุปน้ำสต๊อกนะคะไม่ใช่น้ำสต๊อกอันน้ำต้มผักอะค่ะทุกๆคน
足らんから。はい。ああ、ちょっと測って、
จะวากาตาวากาตา
そう、ごひゃくにして、
ก็แฮกนะ
そこに水あるでしょ。
โอเคแล้วก็ใส่น้ำนะคะอุ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนเมื่อกี้ห้าร้อยนะคะนี่ก็ห้าร้อยนะคะใส่ลงไปเพิ่มเป็นหนึ่งพันโอเคค่ะต้องตวงนะคะเดี๋ยวดิฉันคนก่อนค่ะ
はい、
โอกาสั่งมือก็ไม่ค่อยได้เรื่องแล้วค่ะยืนยังจะล้มนะคะ
まだ。もう、もう混ぜんでもいい。えっと、にひゃく。
โอเค
えっと、
あとはちょっと私リンゴやりますค่ะทุกๆคนเอาเอาเอาริงโงเอาเออแอปเปิลมาฝนนะคะให้ได้อย่างนี้แล้วก็เทลงไปนะคะให้ให้รสชาติแล้วก็เราก็จะใส่น้ำอีกห้าร้อยห้าห้าร้อยห้าห้าร้อยกรัมเดสกาโอกาซังคุระ
えっと、はい、薄いで。
เป็นหนึ่งพันห้าร้อยนะคะทุกๆคนเนี่ยค่ะ
はい、全部入れて。
ค่ะโอเคค่ะโอกาซังมือก็สั่นงงงก็ยังจะช่วยนะคะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละคือคนชอบทำน่ะนะคะซอยบัวได้เป็นมาร์เก็ตอืมย่านย่านบนแต่ชอบทำเข้าใจนะคะยืนยังล้มค่ะมือกระสั่นนะคะสงสารเป็นห่วงนะคะไล่ไปนางแล้วโอเคก็รอรอให้ทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะคะเอาละค่ะทุกๆคนเราจะใส่คาเลกันแล้วนะคะเพราะว่าเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเดือดปุ๊บแสงไม่มีไม่มีแสงเลยค่ะ เราใส่สองกล่องนะคะ โอ้ แกะยังไงเลยเนี่ย แกะก็ยากงานพี่น้องแมว มีมีมีทางออกของมันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หักมันนะคะ จะได้สี่ โล่งค่ะโล่ง มันก็ไม่ได้ยากหรอก แต่มันหาไม่เจอค่ะ อืม มุมไหนจ้าหนูอยู่มุมไหนจ้า ยกมือมาด่วนเลยนะจ๊ะ จะได้เข้มข้นนะคะ โอเค โอเคค่ะ เสร็จก็คน อย่างนี้ค่ะ ก็ พักไว้โอกาซังโคเรดาเกะโซโนมามาจะเดสกะ
そのままでいいよ。
โอเคโซโนมามาแปลว่า
あの
คือเอาไว้แบบนี้
一回一回それで混ぜて。
ทำอาเซมาสตะ
混ぜた。
ไฮ
うん、そしたらそのままで。
โอกาซังบอกว่าให้คนแล้วก็ให้พักไว้ คือไม่ไม่ไม่ปิดฝานะคะ ทุกๆคน ป่านะประเทศเก่งเฮ็ดเป็น จะทำกับข้าวทีไรโทรหาคนนู้นคนนี้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะนะ มาดูหน้าตากันค่ะมาวิ่งพามาดูนะคะ นี่แน่ มีแฟตแล้ว นี่แหละค่ะ เราใส่แล้วคนแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ไฟก็ประมาณอ่อนๆนะคะ ไม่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า ประมาณน่าจะอยู่ที่สามสิบ เปอร์เซ็นต์นะคะ รอค่ะ รอชิมนะคะ ทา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 ซิมค่ะ ทาซิม ค่ะ ทุกๆคน เราก็เคี่ยว ใกล้จะได้แล้วนะคะ ขอให้เนื้อสุก ก็เป็นอันได้เรียบร้อย แต่คือ อ่า ก็ไฟลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ทุกๆคน ก็นี่แหละค่ะ กะกะ
ちそしたよ。
จุให้
もういいよ。
โอเคนะ
うん。
โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็คุณคุณนี้จะทาน แต่คือจริงๆแล้วพรุ่งนี้จะอร่อยนะคะ ค่ะ ทุกๆคน หน้าตาน่ากิน น่ากินค่ะ หอมทั่วบ้านเลยค่ะ หอมทั่วบ้านเลยนะคะ มีคนจะทานวันนี้ค่ะ เพราะว่ารอกลิ่นหอมไม่ไหว เอาละค่ะทุกๆคน วิธีทำคาเลก็เราแค่รอให้ อ่าผักกับเนื้อ สุกเปื่อย นะคะ คือเรียบร้อยแล้วค่ะ โอกาซังบอกว่าคือไม่ได้ใส่อะไร ไม่ได้ใส่อ่าอ่าอาจิอิเรไนนะ
うん。
อาจิก็คือรสชาติไม่ใส่อะไรเลย ก็คือใส่คาเลที่คุณพิงโชว์กล่อง นั่นแหละค่ะ ตอนนี้โอกาซังก็มาคนอยู่ มือก็คนไม่ค่อยจะได้หรอกนะคะ แต่คือชอบอยากทำก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นห่วงแก เป็นห่วงแกหน้าแกจะโดน
ハサミそっちないね。
ฮาซามิ
こっちへね。
ไฮฮาซามิแปลว่า อ๋อทงคาราชิโรโกอิเรมาสึ
鷹の爪、
อ่า
鷹の爪やって。数の子。
คือทำคาซึโนโกะคือไข่ปลา <laughs> ไข่ปลาบางทางว่ามีเจ้าคุณพี่ก็เอิ่นซื้อจังใดนะคะเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ คือคาเลนะคะคาเลให้ดูคาเลนะคะ นี่ค่ะ แสงมันบ่มีหมองนี้คุณพิงก็เลยไปตรงนั้นค่ะ ตอนนี้ออก้าซังกำลังทำอีกอย่างหนึ่งอยู่นะคะ นี่ค่ะต้มโกโบ อยู่นะคะ ไม่ใช่โกโบอะไรก็ไม่ทราบโอก้าซังนะกะว่าอันนั้นนั่นเดสกาこれ
何が？
これお鍋これ何ですか
だしこぶ。
โกดาชิโกบุโกบุนะคะทำ
そうめんだしとかね。
อืมค่ะ คือจะทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ
うちでは何でもその
ค่ะ
してたけど手が。
คลิปนี้ก็ ขอบคุณค่ะ ที่ชมคลิปคุณพิงพากินพาเที่ยวทำคาเล่ง่ายๆ สบายๆ แค่รอให้ให้สุกให้มันเปื่อยยุ่ย แล้วก็เราจะทานกันพรุ่งนี้นะคะ ถึงจะอร่อย ทานกับข้าวก็อร่อย ทานกับอ่าอุด้งก็อร่อยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ